สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องมิ้นอยู่ที่ตึก ที โอ ที แจ้งวัฒนะค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกครั้งก่อนออกงานนะคะ น้องมิ้นก็จะแต่งหน้ากับ The Makeup ค่ะ วันนี้นะคะครูโอเป็นคนแต่งหน้าให้นะคะ ตอนนี้ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งแป๊บเดียวออกมาสวยเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ รอทำผมค่ะ ช่างแต่งหน้าของหนูวันนี้นะคะ ก็คือครูโอเองค่ะ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วค่ะ พร้อมออกงานแล้วค่ะ สำหรับใครที่สนใจแต่งหน้าทำผมนะคะ เดี๋ยวมินจะแปะลิงก์ไว้ที่โพสต์นะคะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องมิ้นได้มาเดินแบบที่งาน The Celebrity Award สองพันยี่สิบสาม และ Social Number One Award สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ฝากทุกคนติดตามชมผลงานของน้องมิ้นและเพื่อนๆทางสถาบัน จี เอ็ม ดี ด้วยนะคะ